ครับทุกท่านครับ รอยยิ้มที่อิ่มใจนะครับกับการรอคอยนะครับ แล้วก็เป็นความตั้งใจที่ท่านประธานพระกพลศรีคล้ายนะครับ พาทีมงาน Organellelife ขยับมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ มีความมุ่งมั่นนะครับ เรารัก Organellelife เพราะ Organellelife สอนให้เรารักเกษตรกรนะครับ Organellelife คือสถานีอนามัยที่จะปกป้องคุ้มครองดูแลป้องกันและรักษาโรคพืชนะครับ ภายใต้องค์ความรู้ที่ชัดเจนนะครับ วันนี้ท่านอยู่กับเราที่นี่นะครับ แล้วก็ท่านก็เป็นผู้ที่ส่งพลังใจให้กับมวลสมาชิก Organellelife ทั่วทั่วโลกเอางี้ดีกว่านะครับ วันนี้ท่านอยู่กับเราแล้วท่านคงจะอยากจะบอกกับเราเหลือเกินนะครับ ว่าศูนย์สุขศูนย์สุขภาพพืชมิสเตอร์วันเดอร์แมนนะครับกับพลังใหม่ๆนะครับรุ่นใหม่ๆที่จะขับเคลื่อนเรานะครับ คงต้องให้ท่านเล่าจะเป็นการชัดเจนนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพอดีวันนี้เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอบอวลไปด้วยพลังที่ก้าวเริ่มต้นนะครับ เราได้เห็นภาพบรรยากาศตั้งแต่ต้นมาแล้วท่านคงต้องเล่าให้พวกเราฟังที่หนึ่งศูนย์สุขภาพพืชครับท่านครับ
ก็ ศูนย์สุขภาพพืชนี่ก็เพิ่งจะเริ่ม เอ่อเปิดตัว
ครับ
นะครับ เป็นทางการก็ที่สาขาบึงกาฬ
ครับ
นะครับ เพราะว่าเอ่อเรามีความคิดมานานแล้วนะครับ ที่จะให้พืชมีที่พึ่ง
ครับ
นะครับ เพราะว่าคนเราก็ยังมีที่พึ่งมีที่ปรึกษาด้านสุขภาพแต่พืชไม่มี นะครับ แล้วก็ วันนี้ถือโอกาสนะครับเปิดนะครับ เปิดสาขา อย่างไม่เป็นทางการนะครับเราจะเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สมาชิกทุกคนนะครับ
ครับผม
มีเวลาว่างนะครับ ช่วงนี้เรากำลังเร่ง ทำงานกันหนักนะครับ
ครับ
เพราะใกล้ฤดูเพาะปลูก นะครับ สาขานี้ก็เป็นสาขาที่เจ็ด
ครับ
นะครับ ในจังหวัดที่
ที่พื้นที่จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด นะครับแล้ววันนี้ก็เป็น
ครับผม
วันที่เก้านะครับ ซึ่งคนไทยเราก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะ
ครับผม
นะครับ เพราะว่าเลขเก้าคือเลขที่มันจะก้าวไปข้างหน้า
ครับผม
นะครับ แล้วเราก็ก้าวไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะก้าวช้าแต่ว่า เราไม่ไม่ถอยหลังแน่นอน
แล้วก็ไม่เคยยืนอยู่กับที่
ใช่ เราก้าวช้าๆนะครับ
ก้าวไปได้เรื่อยๆ
แต่แต่ เป็นการก้าวช้าๆที่มั่นคง นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความตั้งใจของทีมงานทาง บึงกาฬนะครับคุณจิรวัฒน์เอ่ยใครเอ่ยก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
บึงกาฬ ครับ
อยากมี
เป้าหมาย
สถานมีสถานที่ที่จะ คอยช่วยเหลือเกษตรกร
ครับ
นะครับ ก็ถือว่า เรามารู้เป้าหมายไประดับหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับ เดี๋ยวต่อไปวันที่ สิบสาม ก็เราก็จะไปเปิดศูนย์สุขภาพพืช
ครับผม
นะครับ ที่สุรินทร์นะครับ ถัดไปก็จะมีศูนย์สุขภาพพืชนะครับ
ที่
ที่อุบล
อุบลราชธานี
นะครับ ถ้าจะให้เพียงพอต่อความต้องการมันต้องเจ็ดสิบจังหวัดถึงจะถึงจะพอที่จะดูแลเกษตรกรทั้งประเทศ
ครับ
นะครับ ก็ก็คงหวังไว้ว่าเอ่อเราจะช่วยกัน
ช่วยกันแล้วก็ฝากถึงมวลสมาชิกทั่วประเทศทั้งทั่วโลก
นะครับ ครับ
ที่ใครจะเข้าร่วมอุดมการณ์
ครับ
นะครับ แล้วก็เข้าร่วมที่จะเป็นพี่เลี้ยงช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ เรามีช่องว่างมีช่องทางที่จะส่งเสริมให้
ครับผม
ในส่วนของการดูแลศูนย์สุขภาพพืช
ก็ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับศูนย์สุขภาพพืชต้องเข้ามาเรียนรู้
เข้ามาเรียนรู้
นะครับ เพราะว่ากระบวนการ เอ่อเรื่องสุขภาพพืชไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะเอ่อมาขายเฉพาะสินค้า
ครับ
นะครับ ต้องดูแลเอ่อ ปัจจัยหลาย ๆ เรื่อง
ครับ
นะครับ ซึ่งมันมีองค์รวมนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เราก็เอ่อฝากไว้ถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนรู้เรื่อง อยากจะเป็นหมอพืช อยากจะเป็นนายแพทย์ทางพืชนะครับ
เป็นหมอพืช ครับ
ก็ต้องมาเรียนรู้นะครับ เพราะว่าเอ่อทฤษฎีของเราก็คือเน้นของเอ่อเรื่องของการเสริมสร้างและป้องกัน
เสริมสร้างและป้องกันไม่ได้มุ่งมั่นที่จะขายยา
นะครับแต่เราไม่ ไม่ได้มุ่งมั่นที่จะไป
ขายสินค้า
ขายยาหรือว่าเราจะเอ่อไปซ่อม พืชหรือไปเยียวยาพืช ซึ่งมันเกิดปัญหาแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับ ซึ่งเอ่อผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวนี่เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งเอ่อเราศึกษามานานพอสมควร
ครับ
นะครับ ก็หวังว่าถ้าใครสนใจ
ครับ
นะครับ ก็คงจะต้องเข้ามามาเรียนรู้
ครับ
นะครับ เพราะว่าเราไม่เน้นให้เป็นพ่อค้ากัน
ครับผม
ครับเราเน้นในเรื่องของการเอ่อเข้าไปช่วยเหลือ
ดูแลบูรณาการอย่างอย่างมีองค์ความรู้
นะครับ ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็เรา เรามีพี่เลี้ยงอยู่ในทุกพื้นที่
ครับ
นะครับ อย่างที่นั่งอยู่ข้างๆท่านนะครับ พี่อนันต์จันมณีจากสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้มาอยู่กับเราที่อีสานตอนเหนือ ก็พร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับเพื่อนสมาชิก ที่ต้องการที่จะเรียนรู้เรื่อง เรื่องการดูแลโรคโรคพืช นะครับ
เราเรายังขายอีกเยอะนะ
เรายังขาดอีกเยอะนะครับ
ครับผม
ท่านประธานยืนยันว่าเรายังมีความต้องการอีกเยอะมากนะครับ เบื้องต้นนะครับ เข้าไปรู้จักกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออร์แกนิลไลฟ์ ดอท คอม นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดที่นี่นะครับ จะมีอัปเดตทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมครับท่านครับ กิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่ององค์ความรู้ใหม่ๆ
ความรู้ ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารที่เราพร้อมที่จะเปิดเผยให้กับทุกท่านได้ได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็ คุณอนันต์จันมณีนะครับ เดิมทีก็ดูแลงานทางภาคใต้ แต่ปัจจุบันด้วยบุคลากรที่มีความชำนาญเรื่องยางพารายังยังมีไม่มาก
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นวิทยากรเบอร์ต้นๆของบริษัทที่ลงมาดูแลเป็นพี่เลี้ยงให้กับพวกเรานะครับ ก็ต้องต้องขอบคุณท่านตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำพาเพื่อนสมาชิกที่ดูทางเว็บไซต์ทั่วโลกเนี่ยได้ติดตามกิจกรรมภายในนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ยังมี เจ้าหน้าที่นะครับที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับ แล้วก็คอยดูแลจัดสรรเรื่องการจัดสินค้าให้นะครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาญี่ปุ่นไม่เอา ชื่อ
สวัสดีครับ ชื่อชิสนุพงษ์ตาเวทีมาจากสาขาเชียงใหม่
จากเชียงใหม่นะครับ เดินทางไกลมาร้อยลี้พันลี้นะครับ มารับตำแหน่งใหม่ที่นี่ว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเห็นกันบ่อยๆนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ ตรวจการของขอนแก่นนะครับ เป็นผู้ตรวจการซึ่งทราบว่าจะมีรถหัวลากเป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่าลำเลียงสินค้าไม่ทันนะครับ ใช้ปิกอัพสามคันลำเลียงไม่ทันนะครับ พี่บ๊อบนะครับ ของขวัญใจของ อีสานนะครับ ผู้ดูแล ขอนแก่นนะครับ ก็ยังมีอีกหลายๆท่านนะครับ ครับทุกท่านครับ กับบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ ทุกกิจกรรมมีความหมายนะครับ และก็ทุกกิจกรรมนำพาเราก้าวไปสู่เป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับ ฟ้องด้วยภาพนะครับ ฟ้องด้วยภาพกับบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ อย่างบรรยากาศของบึงกาฬนะครับ ทรายเงินรีสอร์ทนะครับ แล้วก็กิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ของสินค้ากลุ่มเกษตรนะครับกลุ่มสินค้าสุขภาพนะครับหรือแม้กระทั่งความสวยความงามนะครับหลายๆท่านที่นี่เป็นคำตอบให้กับพวกเราได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ดูแลนะครับผู้ประสานงานผู้ดูแลของสาขาอุบลราชธานีแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงพรดวงโสมา
จาก
จากจากอุบลค่ะ
จากอุบลราชธานีเดินทางมากี่ร้อยกิโลวันนี้
ค่ะ โอ้ ประมาณสี่ร้อยโลได้มั้ง
สี่ร้อยนะครับสี่ร้อย ห้าร้อยกิโลแล้วก็ยังมีทีมงานที่ร่วมเดินทางมา
ค่ะ
หลายชีวิต
หลายชีวิต
เราอบอุ่น
อบอุ่นมากเลย
ที่ที่ได้มาสู่บรรยากาศที่มันเป็นเป็นความปลาบปลื้มตื้นตันใจ
ค่ะ
วันนี้วันที่เก้า เก้าใหญ่ๆเนาะแล้วก็วันที่สิบสามเราก็จะมีเก้าต่อไปที่สุรินทร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับเสร็จภารกิจที่นั่นเรายังมีเก้าที่พร้อมที่จะขยับต่อไปที่อุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับชัยภูมิกาญจนบุรีนครพนมนะครับทุกพื้นที่นะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงหรือเอ่ยถึงเมื่อสักครู่นะครับเรายังขาดบุคลากรอยู่อีกเยอะเลยนะครับพี่ใหญ่
สวัสดีครับ ผมจันยวัฒน์นวนินทร์จาก
ครับ
สุรินทร์ครับผม
จากสุรินทร์
ครับ
นะครับวันนี้ดูแล ผู้ดูแลเจ้าของพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนาะ
ครับ
น้องเล็กนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงแนะนำตัวเองหน่อยน้อง
สวัสดีครับ ผมนายราชวัฒน์นำรนะครับ
ราชวัฒน์นำระนะ
ดู ครับผม
ครับ
ดูแล ศูนย์สุขภาพพืชที่อำเภอกันทรลักษ์ครับ
ศูนย์ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
นะครับตอนนี้เคลียร์พื้นที่สะเก็ดเงินสะเก็ดทองทุกอย่างเรียบร้อยแล้วที่ภูมะเขือ
ครับผม
เรียบร้อยแล้วแล้วก็รับอาสาจะดูแลพี่น้องเกษตรกรเนาะภายใต้ศูนย์สุขภาพพืชคุณคุณคนที่อยู่ข้างกันแนะนำนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสมบูรณ์นำรณะครับ ก็เป็นผู้ที่จะให้ ลูกชายไปเปิดศูนย์อยู่
อ๋อลูกชายเหรอครับอาจารย์เนี่ยอ๋อลูกชายนะครับดูแลศูนย์สุขภาพพืช
ลูกชายครับลูกชายครับจะไปเปิดดูแลศูนย์ที่อำเภอกันทรลักษ์ครับ
คุณพ่อเห็นอะไรในศูนย์สุขภาพพืชคุณพ่อถึงได้อยากจะส่งเสริมให้กับลูกๆแล้วก็อยากจะรับอาสาดูแลเกษตรกร
ครับ ก็คือเห็นโอกาสทางด้าน เกษตรกรซึ่งเราได้ปลูกพืชแต่ปรากฏว่าพืชมันเป็นโรคนะครับไม่ไม่ไม่มีหน่วยงานใดที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้ครับ
ครับ ครับ
ก็คือส่วนนี้มองเห็นโอกาสที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรพลเมืองส่วนใหญ่ของประเทศนะครับ
ครับทราบว่าอาจารย์ได้ใช้สินค้าเบื้องต้นแล้วประทับใจ
ซึ่ง ประทับใจครับ
จนขอรับอาสา
ครับผม
ดูแลในพื้นที่ตรงนี้
ครับผม ครับผม
แล้วก็มีความมุ่งมั่นจนพร้อมที่จะส่งเสริมลูกชาย
ครับ
ซึ่งเพิ่งจะเรียนจบมาเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงจบบริหารการตลาดด้วยว่าอย่างนั้น
ครับ
นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเป็นพี่เลี้ยงร่วมกันแล้วก็ฝากถึงพี่น้องทางการทะลัก
ครับผม
ใครใครร่วมโครงการที่จะมาดูแลพืชด้วยกัน
ครับ
เนาะ
ครับ
ไอแวะเวียนมาเยี่ยมได้ที่ศูนย์ศูนย์อยู่ตรงไหนครับน้อง อยู่
อยู่ ทางไปบ้านเดียงครับก่อนก่อนขึ้นสะพาน
ทางไปบ้านเดียงนะ
คู่ขวัญ
ห้วยขยูงครับผม
ก่อนขึ้นสะพานห้วยขยูงนะครับแล้วก็ยังมีน้องเล็กแต่ตัวใหญ่นะครับเดินทางมานะครับแล้วไม่มาด้วยไม่ได้นะครับรถจะเอียงข้างหนึ่งนะครับเราก็มาร่วมกันที่นี่วันนี้อานนท์แก้วมั่นนะครับแล้วก็จันทิรานะครับเอาแนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับ
สองคู่ดู
คู่ขวัญจากอำเภอเดชอุดมครับผม
โอ้คู่ขวัญนะ
คู่ขวัญ
โอ้คิดได้ไงเนี่ยคู่ขวัญ
ใครใครพาตัวเองใครเดซวัน
ไฮพาร์ทเวย์กับอีเดเซอร์วัน
นี่พาเบียร์เข้มข้น
อันนี้ เออนี่เข้มข้น
เข้มกว่า
อ๋อเออนะยังยืนยันนะครับว่า Organellelife เข้มข้นกว่าที่คุณคิดเยอะเลยนะครับอันนี้มีอีเดเซอร์วันมีพาร์ทเวย์คู่ขวัญชุดใหม่ดูแลศูนย์สุขภาพพืชที่อำเภอเดชอุดมนะครับทุกอย่างเริ่มต้นที่นี่นะครับทุกท่านเข้ามาศึกษาร่วมกันมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเกษตรกรร่วมกันนะครับแล้วก็ยังมีมวลสมาชิกที่กำลังเดินทางมาอีกหลายร้อยชีวิตนะครับแล้วก็วันนี้เราจะทานอาหารเที่ยงร่วมกันในช่วงบ่ายๆเราจะมีการ ให้ความรู้เบื้องต้นนะครับและที่สำคัญวันนี้เราได้ต้อนรับสมาชิกจากทางฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หลายสิบท่านนะครับเป็นกลุ่มทุนธุรกิจนะครับที่อยากจะ ไปทำศูนย์สุขภาพพืชที่ฝั่งนู้นบ้างเดี๋ยวบ่ายๆพบกัน ขอบคุณครับ
แล้วคู่ทุกข์คู่ยาก